ทักทายตอนแลงๆจ้า ฮักเอื้อยทอลาเฮ็ดเป็ดตาไทบ้านเพิ่นเว้า ทักทายตอนแลงจ้า ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งแล้วพี่น้องก็จะมาหักข้าวโพดข่อย ก็จะค่อยค่อยก้อนข่อยจะหักข่อยก็แอบเบิ่งมันแล้วเด้พี่น้องพุ่นน่ะข่อยแกะเบิ่ง แกะแกะดูว่ามันนั้นขนาดไหนมันกินได้ยัง อุ้ยมันกำลังอร่อยพอดีเลยเนี่ย ข่อยสิหักไปไหมเนาะ ข่อยหักแล้วข่อยก็จะไปทำความสะอาดมันน่ะนะ ใส่กระคุใส่ละกระคุข่อยล่ะ อันบักอื้อข่อย อันลูกน้อยๆน้อยๆก็เอาออกหมดแล้วพี่น้อง เหลือแต่ลูกใหญ่ๆนี่ลูกใหญ่ๆขายหมดแล้ว อันนี้ก็ พอจะหักข้าวโพดเด้อพี่น้องนะ เอาจากเอาจากสี่สี่ห้าฝักพอ จะเอาไป ต้มกินตอนแรกนี่ เพราะว่ามันกำลังกินดี เพราะว่าอันไหนต้นที่เราหักออกแล้วเราก็จะตัดต้นมันออกแล้วเฮ็ดความสะอาดบ่ให้มันรกเลยแม่พี่น้อง เอาว่ากะว่า มันกำลังกินดีๆ เบิ่งหักข้าวโพด เอาพอกินพี่น้องไหนที่มัน นี่เราจะ หักเลยได้แล้วสามฝัก ข่อยจะเอาสี่ฝักพอพี่น้อง เพราะว่าไม่อยาก เดี๋ยวเกิดมันบ่ทันแก่ ดูก่อนว่าอันไหนที่มันไหนแก่ๆ อันไหนเฮานั่นนะก็เอาเลยนะ พอดีกะว่าพอดีกิน ข้าวโพดสามสี นี่แหละพี่น้อง คลิปอะไรมันอาจจะไร้สาระอยู่แต่ในสวน โอ้ย โพด แต่ก็จะไปเก็บถั่วได้ฮะนี่ เอามะเขือเทศก็เต็มเลยพี่น้อง มะเขือเทศต้นพริก ต้นพริกเห็นว่ามันอยู่ในอันนั้นจังสี่ก็เลยเอางัดมันขึ้นในกระถางพี่น้อง ก็ไปตั้งหน้าบ้าน มันสิขึ้นบ่ล่ะ มาให้คนเขาซื้อเอาไปประดับบ้านนะ มันก็งามอยู่เดะล่ะเออ มันก็สวยอยู่เดะล่ะ สวยแน่นะเด้อขอบอกหยอกแล้วจะลืมแฟนเก่าพุ่นน่ะพี่น้องบักเขือเทศโอ้ยพุ่นน่ะ บ่อืดบ่อยากเลยพี่น้องบักเขือเทศ สุกกินน้ำก็บ่ทัน เต็มเลย คนบักเขือเทศข่อย แล้วข่อยก็จะไปเก็บบักถั่วก่อน เก็บบักถั่วกับหักข้าวโพด เก็บถั่วกับหักข้าวโพด ไปไหนดี เก็บบักพริก เบิ่งพี่น้องโอ้ย แค่ไม่ได้เข้าสวนวันหนึ่งแค่นั้นละเบิ่งหน่วยมัน พูนงานช่างอลังการพี่น้อง พูนนะ ดกคัก ต้องเก็บไว้แต่ตอนนี้นะ เก็บไว้แต่ตอนนี้พี่น้อง พูนนะเดี๋ยวมันจะแก่ก่อน เอาไปต้มแล้วก็เป็นสีเขียวเลยพี่น้อง หน่วยพวงนี้ตั้งสี่หน่วยก็ไปเอาตะกร้ามาใส่ก่อน เอาถุงมาใส่ก่อน ถุงมาเก็บก่อนพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ละเด้อพี่น้อง ให้ดูพริกแบบสวยๆอู้ยบักเขือเทศคนต้นเอ็นเต้นอยู่เลยแม่ บักเขือเทศพันธุ์น้อยนี่แม่พี่น้อง นี่แม่โอ้ยหลายคัก